สวัสดีครับพี่นะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีเหมือนเดิมนะครับอยู่กับช่อง I'm Your Smile นั่นเอง โอเค เรื่องสยองขวัญ ไปเลย ห้องไหนนะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ห้องนี้ดีกว่า ทำความสะอาด ทำความสะอาดอะไรอ่ะ กลางดึก กลางคืน แต่เขาเรียกว่ากลางดึกแล้วกันนะ โอเค ไปเริ่มอ่านเรื่องราวกันเลย I'm sorry about a night scene who just took in house โอ้ย อ่านไม่ทันอีกแล้ว โอเค ไปเลย ดู อุ้ย สวัสดีครับพี่ มาส่องตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอ้โห พวกเขาเรียกให้ เอ้า อะไรนี่ ลืม ลืมอ่านเลย โอเค วันนี้เราจะไม่กลัว เราจะค่อยๆไป ทีละนิด โอเค เริ่มเลย อ่า มา โอ้ มาถู ว้าว ประตู ประตูไม่ยอมเปิด โอ้ย ใครมาอ้วกอีกแล้ว อุ๊ย เฮ้ย what อะไรเนี่ย เจ้าของบ้านมา มาต้อนรับ โอเค อันนี้กดหลายอันเลย กดไม่ได้ ประเภทเดียวกันก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ได้แค่หนึ่งอันเองเหรอ what โอ้โห อะไรเนี่ย อดเลย โอเค เดินเก็บไปเรื่อยๆเลย เก็บไป อันนี้โค้ก แล้วถังขยะนี่คือมันจะไม่มีขยะเพิ่มขึ้นเลยนะ ถามจริง ถูไป ถูบ้าน ถู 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 ถูไป ได้เงินเยอะนะ เพราะให้มาทำความสะอาดบ้านนี้คือแบบได้เงินเยอะมาก ไม่รู้เจ้าของเขาแบบ บ้านมันมีอะไรแปลกๆใช่ไหม มันถึงได้คิดตังค์เยอะเนี่ย โอ้ โอเค เหลืออีกแค่สองชิ้น ลุยเลย ไป อ่ะเดินไป เดินไปเรื่อยๆ แล้วห้องนี้มันคือห้องอะไรนะ เปิดไม่ได้ โอเคเลย เฮ้ย ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย เปิดได้ไหมอ่ะ เปิดได้เฉย เฮ้ย ทิ้งขยะเลยเด้เฮ้ย มีนี่ด้วยอ๋อ ทางเข้า โอเค เรียบร้อยแล้ว อือหือ อืม ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห ทิ้งขยะอีกแล้ว ว้าว เฮ้ย ทำไมผ้าม่านมันปิดอ่ะ มันมีอะไรอยู่ด้านในอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ด้านในมันเนี่ย สวัสดีพี่ พี่ครับ โอ้โห โอ้โห ถอยหลังให้อีก โอเค ปิดประตูดีกว่า เดี๋ยวมีคนมาเดิน โอ้โห ใครเอาโค้กมาอีกเนี่ย ตายแหละ ฉันกลัวผ้าม่านตรงนี้จริงๆเลย เฮ้ย โอ้ย เปิดเองอัตโนมัติ สุดยอด ห้องนี้ก็มีเดียว เนี่ยมันเก็บสองอันไม่ได้อ่ะ ทั้งๆที่เรามีสองมืออ่ะ มันจะไม่มีผีโผล่มาใช่ไหม โอเค ไม่มี ห้องน้ำเรียบร้อย ปิดประตูให้ด้วย ปาก โอเค ห้องนี้ ประตูล็อก อู้ เทน้ำโค้กทำไมครับพี่ โอ้ ทำความสะอาดเลย ทำความสะอาดถูไปถูถูถูไปถูไป ถูไป โอเค ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรมากหรอก เนาะ โอเค ทิ้งถังขยะ โอ้ย ตายแล้ว โอ้ แล้วมันเก็บอัตโนมัติให้ด้วยนะประเด็นอะ โอเค ปิดตู้เย็นก่อน โอ้ย ตู้เย็นมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มีเพียบเลย โอเค เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง เก็บของบนโต๊ะ เอามาทิ้ง เก็บของบนโต๊ะ เอามาทิ้งครับผม สุดยอดเลยอ่ะ เยี่ยมเลย มันรกมาก รกจนไม่รู้จะ เฮ้ย มีอะไรปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวจะจะตีหัวให้แตกเลย เฮ้ย โอ้ ตายละ ถูไปรวมด้วยกันไม่ได้นะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขยะรกมากเลยครับพี่ โอเค น่าจะชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ อ่าฮะ เอ่อ ทางขวา ทางเดิมมันยังไม่ มันยังไม่หมดหรอ เฮ้ย เก็บหมดแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ห้องนั่งเล่น โอเค หมดแล้ว ไม่มีแล้ว เปิดไป อุ้ย มาต้อนรับถึงที่เลยเหรอ โอ้โห สุดยอด ต้อนรับถึงที่เลย โอเค เก็บขยะครับ เรามันไม่มีถังขยะด้วย อันนี้ประตูล็อกอีก โอ้ย จะประตูมันจะล็อกอะไรทุกห้องเนี่ย เฮ้ย เรามาทำความสะอาด เราไม่ต้องแบบไปอยากรู้อยากเห็นก็ได้ โอเค ไปกัน ชึบ เห็นเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ย ก็ไม่ต้องไปสนใจ คุณอาจจะตาฝาดเองก็ได้ อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เห็นเมื่อกี้น่าจะตาฝาดมั้ง มั้งแหละ แดงแป๊ดเลย โอ้โหโผล่มาตรงหน้าเลย โอเค และหนึ่งชิ้น เฮ้ย แล้วโอ้โห อยู่นี่ โอ้โห เจ้าของบ้านน่าจะชอบกินโค้กมากๆเลยนะเนี่ย โอ้ตายแหละ โอเค ไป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  คลิก โอเค โอเค ไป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  อีกชิ้นสุดท้าย แล้วนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย กุญแจเหรอ อ้าว ไขประตูนี้ไม่ได้ งงเลย ออฟฟิศ กุญแจของออฟฟิศ กุญแจของออฟฟิศ ห้องไหนอ่ะ ห้องไหนอ่ะ ห้องนี้เหรอ ลองเปิดทีละห้องดีกว่า เอาเปิดได้ โอเค อู้ อู้ ตายแล้ว โอ้โห ดำปึ๊กเลยอ่ะ โอเค ปิดประตู กลัว โอเค มีกุญแจด้วย เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน โอ้ย มันเก็บให้อัตโนมัติอีกแล้ว โอเค อ่า เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆ โอ้ย โอเค คลิก เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้นี่คือแบบ ยังไม่มีใครกินหรอก เอากลับไปกินบ้านได้ไหมเนี่ย เฮ้ย จะได้ของอ่ะ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ เก็บทีละนิด เก็บทีละสองสามอย่าง ค่อยๆ เก็บไป อ่า อ่า ด้านหลังอีก โอเค อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เมื่อกี้มันน่าจะแค่เงา โอเค สำนักงาน โอเค ต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไปอะไร ห้องนอนเหรอ อันนี้ อันนี้ห้องน้ำ ห้องนอนอยู่ไหน เมื่อกี้ตัวอะไร ห้องนอนอันนี้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ห้องนอนอันไหนอ่ะ ตรงนู้นเหรอ เฮ้ย งงเลย หวัดดีครับพี่ หวัดดีครับ โอ้โห โอเค เดินไปตรงนู้นแล้วกัน อันนี้ใช่ปะ ใช่ปะ อ่ะ ใช่ อุ้ย อุ้ย เจ้าของบ้านอยู่เหรอ ลูกเขาอยู่เหรอ เฮ้ย ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ตาฝาดเองมั้ง โอเค เขาเทโค้กอีกแล้ว โค้กยังไม่ได้เปิดเลยเนี่ย โอเค อ่า ถูไป ทำความสะอาดไป โอ้ เฮ้ย ตอนนี้ เฮ้ย ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว โอ้ไม่นะ ต้องรีบแล้ว ห้ามอยู่ถึง ห้ามอยู่ถึงเช้า ไม่งั้นเจ้าของเขาจะเอ้ย เออ เดี๋ยวโต๊ะทำงานมีอะไรบ้างเนี่ยเขาเล่นชาลีชาลีด้วยหรอ เฮ้ย น่ากลัว โอเค ค่อยๆเก็บทีละนิด ทีละหน่อย เหมือนเดิม เทเลสตามชิ้นเอาเก็บไป โอ้ย เจ้าของนี่ มีแต่โคก อะไรเกาะโคก โอ้ ถังขยะเลยทิชชู่เต็มไปหมดเลย โอเค อ่า ห้องนอนยังไม่เสร็จเพราะว่ายังไม่ได้ทิ้งขยะนี่ โอเค ห้องนอนเสร็จแล้วห้องน้ำเอ้ย เที่ยงคืนแล้ว โอ้ย ต้องรีบแล้ว อุ้ย ปิด เปิด ปิด อะไรอ่ะ ปิดเปิด ปิดเปิด อะไรนี่ โอเค โอเค ปิดประตูก่อน ปิดประตู ห้องน้ำห้องไหนเอ่ย ห้องนี้หรือเปล่า ประตูล็อกอยู่ เปิดมา อุ้ย ทำพิธีกรรมให้ครบถ้วน อ๋อ ทำความสะอาดใช่ไหม โอเค อ่า เอออะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขอบคุณ แต่ฉันต้องการจิตวิญญาณของคุณ อะไรของพี่ครับผมมาทำความสะอาด ทำความสะอาดก่อน เราต้องไม่ไปสนใจ ทำความสะอาดไป โอ้ย พี่ครับ เชิญลง เชิญลงมาได้ครับ ผมจะทำความสะอาดครับพี่ อะไรเนี่ย งงมากเอ้ย เปิดประตูแป๊บ พี่ครับ พี่จ่ายเงินผมด้วยนะครับพี่ พี่เข้าใจปะ มายืนกางแขนอยู่นั่นน่ะ What จิตวิญญาณของคุณ เขาต้องการมากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ ตายละ เหลือขยะอีกหนึ่งอันนี่นะ โอเค อะไรนี่ พี่ พี่ไม่ปิดประตูห้องน้ำอ่ะ อะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวเปิดประตูให้พี่ ไม่ ไม่ ไม่ต้องรีบ ไม่ พี่รอแล้ว อู้อู้ อู้ พี่ประตูพังหมดพี่ เอ้า พี่ แล้วผมจะได้เงินไหมล่ะ ผมต้องจ่ายค่าซ่อมประตูให้เขาเนี่ย โอ้โห แล้วเดินเหยียบประตู เคลียร์ออกเลย ไม่ได้ แล้วพี่เขาจะเดินไปไหน งงไหม โอ้ มีประตูเปิดด้วย ยังเปิดได้อีก อ่ะ อะไรอ่ะ งงว่า เออ เดินนำพี่เขาไปก่อนแล้ว โอ้ย เราห้องน้ำปิด ปิด โอ้ย พี่ผมอยากเห็นหน้าพี่ชัดๆอ่ะ หันมาสิ หันมา หันมา ขอเห็นหน้าพี่ชัดๆหน่อย หน้าพี่เขามันสูงเกินไปอ่ะ โอ้โอโอเค ดันไปเลยพี่ ขี้เกียจเดิน ดันไปเลยขอบคุณนะครับพี่อ้ายโอเค โดนผีดัน โอ้ เกมจบแล้ว สุดยอดเลย อุ้ย คุณทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยแล้วแต่เสียชีวิตหลังจากปล่อยปีศาจไป คุณเป็นแฟนของธุรกิจของคุณ การสิ้นสุดสองแฟนของธุรกิจ เฮ้ย ฉันยังไม่มีสามีเลย <laughs> โอเค เสียชีวิตนะครับ เพราะว่าโดนกิน ทำความสะอาดแล้วก็โดนกิน คืนสินค้าเรียบร้อยเลย โอ้ ตายแล้ว โดนกินเฉย บับเป็นยังดอก เฮ้ย โอ้ มีคนเล่นเพียบเลย โอ้โอ้โอ้โอเค อันนี้ก็น่าสนใจนะ ประตูกันน้ำเนี่ย เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาเล่นเนาะ โอเค คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ย มืด เฮ้ย เฮ้ย โอเค ได้ละ เดี๋ยว หามุมสวยๆกัน โอเค สวยมากเลย ใครมาเปิดไว้เนี่ย ปิด เออ thank you โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าจะมาเล่นประตูกันน้ำเนี่ยแหละ ประตูกันน้ำมันเป็นแบบผีอะไรสักอย่างอ่ะ อุ้ย เผลอกดไปแล้วอ่ะ โอ้ my god ฆ่าตัวตายด่วน เอือ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ